สวัสดีค่ะ สวัสดีเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองนะ เมื่อวานนี้นะคะ แจ้งข่าวนิดนึง เราได้หกสิบสามกิโลนะคะ ไม่ถึงร้อยโลนะ วันนี้มาใหม่นะคะ หมายหมายที่ใหม่นะคะ วันนี้นี่ปวิทีมงาน วันนี้เรามากันสี่คนนะคะ สี่คน ดูว่าจะได้หรือเปล่าค่ะ นี้เป็นเวลาเก้าโมงเขาม้าม้ากับม้าสวยโพสเก้าโมงนะคะ เขาหาหน่อไม้ลงเขากันเบิดแล้วบ่รู้ว่าจะได้บ่ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไม้นู่นนู่นสองคนไปแล้ว เริ่มเข้าป่าหน่อไม้ค่ะ เริ่มเข้าป่าหน่อไม้ แต่ว่าม้าสวยป่านนี้ก็ที่เหลืออยู่บ่ ทำไมกำลังจะออกอยู่ค่ะ จะออกอยู่นะ แต่ว่านอน้อยอยู่นี่ อันนี้เป็นนอแรกแหกหมานค่ะ ก็จะได้หักอยู่เด้นี่ หักหน่อนี้ หน่อแรกแหกหมานมาแล้วค่ะมาที่นี่ นอประมาณนี้ค่ะ นอสั่นเนี่ยประมาณนี้ก็แต่ก็หักได้อยู่ เนี่ยค่ะ จะได้ประมาณนี้แหละ เขาไม่ได้เอามีดมาขุดค่ะ เขาใส่วิธีการหักเอา นี่ บังตาค้นไว้อยู่นี่ค่ะ ยาวจนว่ายาว บังตาค้นไว้ได้เนี่ย นอนนี่นอใหญ่ค่ะ คนบ่เห็นบังตาเนาะนี่ เนี่ยดูสิหน่อมันเริ่มยาวแล้ว บังตา อันนี้ก็แมนค่ะ อันนี้นอน้อย นอนี่นอสั่น แต่ก็สวย เนี่ยค่ะ ต้มจิ้มพอดีเลย เนี่ยนอใหญ่ ค่ะ บังตา บรรยากาศบ้านน้องใหม่ค่ะ กอนี่ค่ะนอใหญ่ใหญ่ เนี่ย อันนี้ก็นอ เนี่ยค่ะนอจังสีงาม แต่ว่าถ้ามีแนวขุดนี่จะดี อันนี้หักเอาเลย ก่อนนี่นอนเลี้ยวนอนเล็กมากค่ะ ก่อนนี่เนี่ยค่ะ นองาม สองหน่อ หัว หัวแต่ได้ยามเดียวอยู่เลยเพิ่นจะกลับแล้วป๊าดเพิ่นได้หลายอีหลีค่ะ ใส่เบิ้ง คุณอ่ะโอ้ยนอนคนนอนอยู่กับนอน โอ้โห หน่อไม้มีแต่หนองามๆค่ะ
มาหาหน่อไม้หรือมาถ่าย
คุณอ่ะ อ๋อ ป๊าดข้างหลังอีก แม่เพิ่นได้แล้วป๊าดมีแต่หนอใหญ่ๆค่ะพี่น้อง
เต็มท่วงเองนั่นแหละ
เต็มเต็มกระบอกนี่เลยเหรอ
เออ
ป๊าด มื้อนี้ร้อยโลบ่ขาดแท้
เห็นก็ได้หลาย
หนึ่งเทออกแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะเนี่ยเดี๋ยวไปตามหาหมูก่อน หมูอยู่หมูเข่าป้านี่เดี๋ยวลองไปเอิ้นหาเบิ้งค่ะบ่รู้หลงป่าหยัง เข้าป้าที่สองค่ะกำลังเข้าป้าที่สองมาน้ำหาหมูก่อน เป็นได ปะวิ
ผู้ใดอยู่ใกล้นี่แสดงว่ารถมันอยู่ไหนแล้ว
เว้าน้ำค้นอันข้างทางนี่อันนี้ของปวิได้เก่งเติบอยู่มือนี่มือนี่ได้ยามบักไง
โอ้ยประวิแบ่งลุงดีไปครึ่งหนึงตัวนั้นนะ
เลอโอ้ยมือนี่เก่งมือนี่เก่ง อันนี้ของ เฮียได้โอ้ บ่ได้เอาแว่นตามาแต่ว่าหาได้หลาย
เออ เข้าไปใกล้ๆโกมันยังค่อยสิเห็น
ใส่ลุงดีอ่ะ
ลุงดี ลุกไปทางไหนล่ะ
แบกมาไหวบ่ล่ะ มันลงไปเลิกๆมันมีอยู่แมันบ่ ไปอีกบ่ล่ะ หรือจิ
มันใกล้สุดแล้ว
ฮะ
มันใกล้สุดแล้ว
ใกล้สุดแล้วแทนที่จิ
ทั้งคนเป็นไง
แทนที่จิกองเราใหม่ไว้ ค่ะเอา พักเบรกเมื่อกี้นี่พักยกไปตามหา คนแล้วพ่อคนแล้วก็มายกที่สองเดี๋ยวมาหาต่อค่ะ ไม่รู้ว่าจะ มีบอดอนนี่ เจอเพิ่น อันตัดไม้หวกมาไว้ค่ะ เพิ่นก็จะไปตัดแต่เทิงๆพุ่นละไม้หวกมันตัดไม้หวกมาไว้ เนี่ยห้อยเพิ่นตัดไม้หวก หน่อนี่งาม จุ๊บ หากินใกล้ๆค่ะหากินไกลบ่ได้ นี่ที่ไปเอาอีกบอกหน่อนี่งามเนี่ย นี่ห้อยเขาหัก หน่องามค่ะเนี่ย งามเนาะ หน่อซ้ำนี่แหละกำลังงามค่ะเนี่ย อู้เนี่ยได้แบบนี้เลยค่ะ เสียมหักโอ้ยหน่องามงาม จะพาปีนเขานี่แหละค่ะมาปีนเขาเป็นหมู่กันค่ะ ปีนเขาจะสั้นๆแน่ดู สั้นแท้ๆเลย ไหวบ่ล่ะ เบิ่งก้อนหินค่ะถึงภูเขา ก้อนบักไงหนึ่งพูดนะ มีแต่ก้อนเออหน่อไม้อันนี้ก็ได้เนาะไปลักไปลักมาแต่ใส่เนาะ <laughs> บะวิก็ได้โอ้
ดักทุกอย่าง
หน่อไม้ใหญ่ก็ได้
บ่เอาได้แต่หน่อไม้น้อยได้หน่อไม้ใหญ่ก็เอา
เออ เก่งเติบค่ะเมื่อสำหรับมื้อนี้เนาะก็ได้หน่อไม้ประมาณนี้ล่ะมื้อนี้สี่คนแต่ว่าได้หน่อไม้หน่อยกว่าเมื่อวานนี้อยู่ อ่ะ
เออนอนใหญ่หมด
แต่ว่าใส่
มื้อนี้ได้หน่องาม
ใส่กระทะแล้ว มื้อนี้ก็ได้ซำนี้เด้อค่ะเดี๋ยวจะเทศการปอกปะที่นี่เดี๋ยวต้มแล้วก็ปอกค่ะ
เมื่อวานนี่
ไม่ต้องพูดถึงความดำนะคะเอามา ไปหามาแล้วค่ะก็ต้องมาเฮ็ดค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงที่ปอกอยู่ ปาดนองามแท้
เบิ่งคนไปเอา
อันนั้นคือนองามแท้
ยังว่าได้ ได้เป็นยามก็ยังว่า
กับเบิ่งคนไปเอาได้ไหม
น้ำไม้กอเดียว
เออนอบักใหญ่นองามหึ
เห็นว่า เบิ่งคนไปเอาได้ไหม
เบิ่งคนไปเอาอวบๆเนาะโอ้นองาม แล้วที่นี่มาปอกหน่อไม้ค่ะปอกหน่อไม้นะคะ
ไปเทแต่
อ่ะ
ฮะ
ต้มค่ะเราจะต้มแล้วเราก็จะปอกนะคะ
นี่นี่นี่
ต้มแล้วปอกแบบนี้เนี่ยค่ะ
เอ้าก็ไปมาแล้วที่ไหน
จะมาว่าไง
มันเอาไปเอาไปเทไหน
นี่
โอ้
อามันเนี่ย
ว่าแมนอยู่เทิงเขา
โอ้ผู้ใดไปฮอด เขาปะนั่น
แต่ว่ากับปานนั้นเด็ดติ
ปลามันเขาหลายหมอง
คนเด็ดดิ
ตามันนี่ใกล้ๆ
บักนายเขาปลูกหลายที่ เขาแก่เสียมั้ง
มา
บ่ได้จักที่
ที่ประตูนี่
แก่ไล่
นาย
<laughs> ปลูกหลาย
มัน
นาย
ที่บ่ได้จักที่
ที่ประตูนี่บ่ไกลเกินเอี่ยมนี่หรอก
เขาแก่ไล่มัน
เนี่ยค่ะเฮ็ดหนองามๆจังซี่ค่ะ
ภาษาสี่ประตู
เนี่ย ปอกออกมาแล้วก็จะได้แบบนี้
หกประตูนี่บ่ไกลเกินเอื้อม
เห็นบ่
หนอน้อยๆแบบนี้ค่ะอ่ะเนี่ย
ยานบ่มีคนขับ
แกะออกมาเนาะเนี่ย ไหมเนี่ยแล้วก็เกาเกาเกาเขาเอิ้นว่าเกาเกาเด้อค่ะพี่น้องนี่เรา
โอ้ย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 
ก็บ่แน่บ่นี่
เดี๋ยวเขาจะไปเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งเด้อมื้อนี้เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดหน่อไม้ซิ่งให้เบิ่ง
ว่าที่นี่ใส่นั่นไหนๆ
เป็นโกนๆสิ
นี่หยังต้องฮะ
เป็นโกนๆก็เดี๋ยวเราเอาไว้กินค่ะ
เขาใส่หัวเศร้าแบบว่า ต้มใส่ตะแคงมันก่อน
เออ
เราไม่ต้องใส่ซิ่งไปเพราะมันอันนี้เนาะ
ประเทศนี้ครับกัน
แงบางสี
เอา
มันเหี่ยว
เลยเนาะ
ลวดขอตะแคงเขายกขึ้นแล้วก็หมุน
แม่ มันโพงไปเนี่ย
มันโพงมันเหี่ยว
เอาไปเทจาน
บ่
ปลา
เอาไว้กินเองไหนนะ
ใช้ตะแกรงเหล็กเนี่ยใช้
เออ
เมื่อกี้เดี๋ยวจะเอาให้
ตะแกรงเหล็กอะจุ่มลงเลย
เราอย่างนั้นเขาก็เสื้อขึ้น
เนี่ยค่ะ หน่อไม้ที่บินแล้วนะคะมันจะเป็นรูอย่างนี้
ว่ายกตะแกรงเหล็กขึ้นเทเพิ่มแล้วกัน
เขาจะไม่ทำซิ่งค่ะเพราะว่าทำไปแล้วมันจะ
เดี๋ยวว่าเขาเฮ็ดอันนั้นไหมเป็นเค้กไหม
เออก็ต้องเท
มันเหี่ยวมันจะเป็นแบน
ตะกร้าอยู่ออกไปเลย
เออ
แฟบๆมันไม่สวยค่ะ
แม่นเด้เนาะ
ดูหน้าคนเฮ็ดเนาะยังสวย ใส่แว่นตาดำเปิ้งเกิ้งผุนแล้วเนาะ
เฮ็ดเป็นแบบตะกร้าอยู่เอาเนี่ย เอาตะกร้าจุ่มลงเนี่ย
คุณนะ
ปั๊บ ก็ต้องถุงหรอกยกตะกร้าเทเลย
หนองามขนาดค่ะ
ถามคนละข้างติ
หาคนเฮ็ดก็งาม
อืมหน้าคนเฮ็ดก็งามเนี่ย
อืม
อันนอมีแต่นองามๆค่ะ แต่ว่าก็ หางยาวโพดเขาตัดทิ้ง
มีเหล็กออกตัวมีตัวออกตัวหยังก็อีกอย่าง
เวลาถูใส่ถูตัดได้แบบยาก็ต้องใส่
เป็นตู้ใหญ่ตู้น้อย
ตู้น้อยๆ
เหลา
เออต้องมันต้องตู้น้อยๆอยาก
จะสวย
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวมันมีเองหน่อยไหม
ได้
อะไร
อยากมีตู้น้อยกัน
นี่ก็ไม่ต้องตัดออกหรอกนะ มันไม่แก่หรอก
มื้อนี้ได้หน่อไม้หน่องามเด้อค่ะเนี่ย
ปรับลงเนี่ย
เออ
บ่ลังอันมันแก่ขึ้นมาก็เลย
เขาไม่ได้เสื่อมเหล็กไงเนาะเออ
ก็เดี๋ยวมื้ออื่นเขาสิไปอีกมื้อนึงเนาะไหวบ่ปะวิ
เนาะ
ไหวปะวิบอกไหวค่ะ
สู้สู้
<laughs>
คนคนทาง
มาหาเราลวกแล้วบางเผื่อเราก็ต้องสู้
เขาบอกว่าบ่ถามคนข้างหลังไหวหรือบ่ไหว ยืนเท้าเสเอวอยู่ อ่ะ ต้มค่ะ ใช้กะละมังใหญ่ๆ ใส่ฟืน ต้มจังซี่
มันมีงานพิเศษอะเอาไงวะให้กูไปซื้อสติ๊กเกอร์ไหม
นู่นอีก กะละมังอันนี้นอใหญ่แฮงค่ะ นออวบโอ้ยใส่ถุงละโลนะเนี่ย อันนี้เป็นที่เราทำซิ่งนะคะเราทำเสร็จแล้วนะเนี่ยจะหน้าตาจะเป็นแบบนี้
ที่เราทำเกินไว้ดูจำได้ไหมที่ห่อไว้นะ
เราจะใส่ถุงค่ะ
หนึ่งห่อเลย
เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะพร้อมเดินทางอันเนี้ย
เดี๋ยวดูดูแต่แล้วดูดูวัดสติ๊กเกอร์เข้าหน่อยแล้วนับว่าเหลือเท่าไหร่
อืม อืม อันนี้ถุงละหนึ่งกิโล ถุง ถุงใหญ่ๆค่ะ หนึ่งกิโล
เสากลางช่างจะอ่อนห่อวางตรงนี้
อืม ปูเพิ่นได้หลายแฮงค่ะ พี่น้องปอกกระปอกบ่เบิด เฮ็ดจังใดบัดนี้เฮ้ยเฮ็ดโอ อันนี้ยังบ่ต้มแม่นบ่เนี่ย หรือต้มแล้ว
ต้มแล้ว
ต้มแล้ว แต่เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดบ่เบิด
เอาไว้ปอกพรุ่งนี้
โอ้ยได้หลายหลายค่ะ เบิดมีแต่หนองามๆค่ะเพีย โอ้ย เมื่อวานนี่เก้าสิบห้าโลมื้อนี้แฮง คิดว่า
จะถึงอยู่หรือ
ร้อยโลแล้วนี่โอ้ย งามบ่ค่ะเนี่ยเนาะ อันเนี้ยเป็นหน่อไม้ที่สวยๆนะคะ บนเขาสูงๆ